เนาะอีหลาแต้วเดินทางมาจากอำเภอนามนแม่นบ่ล่ะชื่อหยังก่อน
โอ้ปลาดุกใหญ่
พี่แต้ว
เอาไปสร้างมงดูว่ามันเกิน
โอ้ถึงยังลูก ลองกันนะครับอีพ่อสวยกับ
เอาไปสร้างบ่
อีพ่อสวยกับอีแม่สาย
ของเรานั่น
เอาไปสร้างได้เป็นยังตัวยังไงน่ะ
สร้างตัวใหญ่ๆนี่ล่ะ
สวยว่าลองซ้ำบัดนะ
เอาปลาดุกมาตั้งไปสร้างเบิ่งกันล่ะแต่ว่าได้เคยจักโล
ตายตายตาย
แต่เขาจะได้ไปกวนสี่โลแล้ว
อู้ปลาตัวนี้
โอ้ยสิบ่เกินอยู่บ่
เกินสิบสิบกิโลมันบ่
เนาะ
บ่บ่ถึง
ยาย
หกนี่แหละบ่หกเจ็ดโลนี่นะ
ไปยายขึ้นรถไปสั่ง
มาบอกซื้อกันจะ
เออเดี๋ยวจะเอาไปสร้างให้เล่านี่
บ่
บอกไป
ได้รางวัลบ่ยายนี่
มาแจกก่อนมีรางวัลให้
ที่หนึ่งได้ห้าร้อยพุ่นเด้อ
โอ้
เออ
ได้ค่าบัตรคืนเนาะ
สั่งเลยบ่ตัว
ยกฟรี
ของไม่ยนางแล้วฝากไอ้กอกไว้แล้วองค์เราใส่บ่
สิไปใส่
โอ
ได้
้
ความหมายน่ะ
โอ้ปลาดุกนี่เดี๋ยวตัวหนึ่งได้สองตัวเลยตัวนี้
เออดีใจ
ตอนนี้ของกอบเลยนี่
บ่
อ่า
ตู้แต่ดุกน้อย
เริ่มไปถึง อันเจ้า เอาบางอันเอียงก่อนบางไฟเอียงก่อน
โอ้ยเกินอยู่ดอกเกินอยู่ดอกเสื้อรถ
เกินอยู่หรอก
สองขีดเอามาพี่เด้อ
อืม
มันสีแรกขนาดลงซาละยายเอาขึ้นมาสูงกว่านี้บ่ได้บ่
เอามาพี่ก่อนที่มอบให้พี่น้องป้องไปจะซื้อนี่จะเท่มันสิเป็นอย่าง
ขอยก็แห้งบ่อยใส่หมอของฮ้อนเนี่ยบัดนี้
เออบักปางติ โอ้ยสีบักปางกับเสียคนถือมามันคือกันกันเลยแต่
ปลาตัวนี้แม่
โอ้ย
มันเข้าสะดุ้งบ่นี่คืออยู่ได้เหรอ
แม่นเขาสะดุ้ง
คือเอาได้อยู่ได้วะ
เอานี่เอาใส่ถุงนี่
เออเอาไปพุ่นเอาไปรักไว้พุ่นไง
ปลาตัวนี้แม่พี่น้อง
อ่า มันสิมีรางวัลให้พี่น้องป้องไปอยู่
ปลา โอ้ย
อยู่แถม
ค่อยว่า
พี่น้องป้องไป
ว่ามันสิเจ็ดพุ่นบ่หกเจ็ดโลพุ่นนี่ ปลาดุกยังปลาดุกรัสเซียติปลาดุกยัง
ใช่ไหม ลูกผู้ใดล่ะ
ปลารุ่นนี้แม่
กราบขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องด้วยพี่น้อง
สร้างเอาอยู่เนาะบ่ล่ะก็ได้
มุกดาหารนะครับน้อง
สิบ่สิบโลถึงบ่ยาย
นครพนมนครพนม
เจ็ดประมาณเจ็ดนี่แหละค่อยว่า
ไปเอาไปสร้างมาสิเบิดเวลาก่อน
หนูขับซาเล้งบ่เป็น
ไป เอาได้ได้อยู่ดอกนั้นที่หนึ่งอยู่ดอกเต้ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้สิบห้าเบิ่งกัน ถ้าเจ้าทั้งเงินยกสะดุ้งทั้งหยังเนาะแต่ว่าไล่ขอบไป อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มาเนี่ยก็ฮึ เดี๋ยวผมสิบอกใต้คลิปแล้วพี่น้องเนาะ ทางกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้ผมสิ ผ้ายางอ้อม ผ้ายางอ้อมเบิ่งเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคไปลุ้นกันเลยครับ ตัวละห้าร้อย <laughs> คืออยู่ดอก คืออยู่ตัวละห้าร้อย <laughs> บ่ค่อยได้เว้ย <laughs> ปลานิ่นกับตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะ สักสองปีพอดีผมว่าเนาะ แม่น เอาขาสะดุ้งขึ้นไปทาง
คันสะดุ้งก็จะหัก ยกให้ห้าบาทจะหักไหม
เอาไม่ได้มาเปลี่ยนบ่หรอครับ
ว่า อันมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนนี่มิสขา
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่นั่นอุ้ย
ขาเปลี่ยนได้อยู่
ของเจ้าจักเส้นจักศอกแล้วนี่
แปดศอกเก้าศอกนี่นะ
โอ้ย เดือดป่าใส่กล้องแล้ว
เอาแม่เจ้า
โอ้ยกว่าจะมาเสียดายเลยกว่าสิได้
ห้องที่ใส่อย่าง
โอ้ยเสียดายปลาดิ้นตัวละ ไม่ยังอีกล่ะ
อันสะดุ้งหักนี่คือกัน
อ้าว
มันจะต้องอันสะดุ้งมันหัก เอาขาใส่มันเนาะ
ใส่ขั้นใดคือบ่เห็นนำ
ใส่หรอ ไม่งอกป่ะ อันหักเอาพันอีกแล้วงอกเว้ยเอา เงินดอก
เดียวกันมา
ใช่เดียวกันนะ
<laughs> หักกระสู่ตายตัวได้เสียเงินแล้วเนาะ
เสียเงินแล้วเนาะ
เข้ากล้องอีกนะนะใส่เหลาหัน
ได้ไหมล่ะบัด นั่นมันมีพัดโตเห็นป่ะ
<laughs>
ฟังมาอยู่ใกล้ไอ้
แม่มาจากทางใดเหรอครับนี่
แกมาแต่มองหน้าเนี่ย
อืม
มาตะวันจาน มันไม่ไงนะน่าจะถึงรู้ไม่ไงอยู่ฟัง
เอานี่ฟังได้ที
ได้รู้ได้หลายคนหรอก
มันแลนเขาฟังเนาะ
ฟังเขาฟัง
โอ้บ้านนาจาน
มันออกแล้วอ่ะเริ่มออกมาอีก
บ้านนาจานพี่น้อง
เราไม่เอาจากสนุกคนนี้ไปใช้แหคนนั้น
โอ้ย ปานินโดดคือเถอะวะ ใส่ตัวเงี้ยเขาบอกว่ากันนะ
ตามตามจังหวะแน่ขอกล้องเร็ว เห็นมาไว้กับตัว ยันกล้อง
<laughs> โอ้หุ่นไปเขาหุ่นละหุ่นพี่น้องหุ่น
เอากูตัวน้อยๆเนาะเอาตัวน้อยๆ
บ้านนาจาร อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
นี่เล่นมิดจัดเนี่ย
<laughs> ใคร ใครอยู่พอยกได้อยู่นี่ไหม
ได้งานใช่ไหม
พี่ได้ครับผู้นี้เพิ่นหมานบ่นี่
คุณแกพูดทั้งมันหมัน
<laughs> โอ้เลิกอยู่ในห้างนี่
นั่นนั่นออกแค่
อืมมันออกจากหญ้ามาเนาะ
พูดวันนี้ใช้กันเขาต้อง
<laughs>
ออกเลยค่ะยังมันไปเขาจะฟังไหน
นั่นมาเข่า มาเข่าสะดุ้งมาแล้ว <laughs> แรกมาจากกันนั่นทีมาเข่าสะดุ้งที ไปยังมาแม่ปะนิน ตักเอาทำไมคือว่าตักเอา <laughs> เพิ่นกำลังออกออกปะ นานบ่ทางนี่ <laughs> ทางพุ่นเขาเจ้าคือว่าหมานแท้ ทางพุ่นบ่ค่อยเข้าปานใดเด้ทางพุ่น <laughs> พอได้เก็บติ ของเจ้ามันจักเส้นจักศอกขึ้นมาใหญ่เด้ <laughs> ปื๊ด แม่นเด้ได้อยู่ <laughs> โอ้ตัวใหญ่เติบพี่น้อง <laughs> ใหญ่เลยเด้นี่ เห็นคนได้ตัวใหญ่บ่ เขาได้ตัวใหญ่บ่เขาเห็นเขาได้ตัวใหญ่บ่
เขาได้เขาได้ปลาคอปลาใหญ่ ปลาคอกับปลาดุกปลาใหญ่นี่ได้
ปลาดุกบ่ มันแหนะ
เขาแขนนี่ดิ
<laughs> ว่าเขาสะดุ้งได้บ่ลองกันนะ
มันออกสะดุ้งอะไรเฮดอะ
<laughs> เอารุ่นปลาใหญ่พี่น้อง อ๋อ เอามันปลาบ่อนบ่น่ะ
มันอยู่นะแฮ
เอออันนี้ในแหเพิ่นเด้นะ
ทำเยอะถงอยู่พุ่น พุ่นต่อถงมันอยู่
อ๋อ ปลาอยู่ในแหติ
ครับ
<laughs>
สำหรับรางวัลป่าใหญ่ได้ไปทางเด้อห้าร้อยบาทครับ
รางวัลปลาใหญ่ไปเด้อได้บัตรคืนเด้อพี่น้องเอ้ย
หนึ่งท่านเท่านั้น นะครับ วางหันมีมาแล้วครับทางมุกดาหารของเฮานะครับ
เอาดูตัวใหญ่ดู
บางท่านบางผู้บางคนครับบ่หูจักครับปลาหุ่น
ฮะ
นั่นก็คือรางวัลของใหญ่ยำใหญ่จะสวยขึ้นมาสร้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับอีกประโดนได้ไปทางเด้อห้าโมงเช้านะครับตัดรางวัลปลาใหญ่กันนะครับฝากตอนพี่ตอนน้องที่รักกันสุดทุกคน
<laughs> สองเทียแล้วบ่ครับ
นะครับ ท่านใดมีของไงยาสะค่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวหาเด้อยาสรุปยาสะคำยาสะแจฝากจบจบอยู่หันพี่น้องครับเอาน้ำใหญ่สวยๆเอาขึ้นมาพี่น้องครับสำหรับรางวัลปลาใหญ่ของเรา
โอ้ย เมื่อวานว่ามึงนี่แม่ เนาะเดี๋ยวย่างไอ้เบิ่งทางคุณก่อน
ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งโลกับ
หมานบ่คุณแม่
ปิดตั้งใจคุณแม่
ได้ปลายังปลานิ่นบ่หรือปลายัง อ๋อ
โอ้ยแต่ได้ตรวจขาดเลยเนาะสังขารเนาะแม่เนาะ
บ่ไปสั่งของเขาบ่ได้ตัวใหญ่บ่
แต่ว่าแต่ก็ต้องสูบโอ้ยไม่ยังล่ะ
<laughs>
ระเบิดที่หองตี
ว่า
โอ้ยยาสวา
สะดุ้งบ่หรือยัง
ยาสวารัสเซียกับยูเครนมาหอดที่ดู
แม่ได้ปลายังโอปลานิ่น
แต่ญาติดิ โอ้
อืม
ซึ่งเหรียญเป็นอ่อนทอดแต่ใจปุกกี้ยีที่วะนะ
โอ้
บัดบัดสูคิดที่กะลีคางวัดไข่ดับ ที่ปอบเท่านะ อ่าเบาโน้หัวมันกันนะพี่น้องเนาะอ่าคนฟังพ่อพนะอีพอสร้างเพิ่นว่า
อ๋อโซ่ดูตัวใหญ่ตัวดู
อ่าเปลี่ยนเสียพาแล้วมาบอกจากับพี่กับดอกเด้อพอเด้อ อ่าพอเป็นยังปต้องยานอีเมเต่าดา กันอีเมเต่าดาแล้วมาดาลูกพี่
อ่า
นะครับเนาะ
ใช่
โดนเติบพี่น้องครับจะก็ได้พอกันพออีพอสร้างเพิ่น
เสื้อสีม่วงๆคุณอ่ะ
นะครับกัจัดดองอยู่ทางโซนของอุดรธานีนะครับน้องสลาศิลปินเดียวกับจัดอยู่โซนสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับครับ
ปลาดุกบ่ หมานบ่คุณแม่
กาฬสินธุ์น้องแรกครับฮักกอจำแนวสวยมากอ่าฝากพี่น้องปลายที่รักกันสุขสุขคนเด้อบางเทื่อบางที่บ่ถึงผมตกใจพี่น้องปลาย
เด้อ บ่ได้ตัวใหญ่ไปสร้างน้ำคนได้บ่
นะครับ ตอนนี้น้องสลาศิลปินเดียวกับเจ้าพ่อพี่น้องปลายที่รักกันสุขสุขคนนะครับ บางเทื่อบางที่นะครับ
เออตัวน้อยก็ค่อยเอาเรื่อยๆ
ให้บ่ถือตกใจน้องสลายอมรับนะครับคำติติงนะครับเนาะ
บ่ได้ปลาจีนไปยังน้ำเขาบ่
คำบอกคำดา คำดาคำชมน้องสลารับหมดทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างพี่น้องครับ
อืมตัวใหญ่ติ
แต่ถามว่าน้องสลาที่ทีมพี่น้องปลายบ่บ่มีทางพี่น้องครับ
บุ้ยเอาเอา หมานอยู่หมานอยู่เนาะแม่เนาะ
น้องสลาพาพี่น้องปลายอยู่นี่ละนะอ่าให้พี่น้องปลายได้มาบอกมาจาได้มาดาได้มาชมได้มาสรรเสริญเยอะย่อน้องสลายอมรับทุกสิ่งทุกๆอย่างนะครับ
ใส่เรามองใดเพิ่นไป ใส่มองใด
เอาฝากกับพี่น้องสำหรับวันสุดท้ายพี่น้องเด้อนำแนวสวยไปหาน้องสลาสำหรับบาชีฐานตำบลดงดิ้ง
เพิ่นได้ปลาคอใหญ่บ่
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับสามร้อยบาทสำหรับพี่น้องเส้นเพของเฮาพี่น้องเส้นผักของเฮาร้อยเดียวก็หลอพี่น้องครับสะดุ้งใหญ่นะครับสามร้อยตะข้ามเก็บหลายกว่ามูเด้อเพราะว่าของไงพี่น้องครับเจ็ดร้อยบาทครับฝากกับพี่น้องนะครับปลาธรรมชาติครับรวมไปถึงปลาปล่อยนะครับนอกว่าจะเป็นปลาโฮก็ดีปลาบึกก็ดีนะครับรวมไปถึงปลาธรรมชาติครับ
โอ้ปลาดุกเพิ่นได้ปลาดุก หมานบ่ทางนี่ อ๋อ เศร้าแล้วบ่นี่ทางใด เอามาเศร้าไว้แท้ คุ้มบ่ล่ะคุ้ม คุ้มบ่ล่ะคุ้มบ่ล่ะ
ตองกายยี่สุกอ่าปลาคุ้มปลาขาวปลานางอันนี้น้องสลารับประกันเพศแน่นอนมันกัน แน่นอนนะครับอีกประโดนพี่น้อง
ว่าได้ไปไงไปสร้างน้องเขาบ่
ตอนนี้จะทุ่มเราไปนี่ อีกประโดนประโดนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสมาเศร้าไว้แท้
จะได้กัน เอาจากรางวัลหนึ่งให้พี่น้องป้องปลาได้อุ่นใจสักบาทเลย
โอ้ย
อันน้องไหม
โอเคอยู่ดอก
น้องใหม่คะ เอาไปจับรางวัลหนึ่งลูกไปหนึ่งรางวัลเอาใบเดียวมา
ลงจากบาทบาทเดียวเถอะบ่
ให้พี่น้องอุ่นใจกันสากรครับเอาแค่หนึ่งรางวัลก่อนใบเดียวนะลูกนะเอามานี่ค่ะ
อีกบาทหนึ่งเดี๋ยวลงบาทเดียวบ่ ถ้าเก่าขึ้นมาสองคนพุ่น
เอามานี่ให้ตาสอนดูมา
บ่
อย่าไปตีเบิกอีหละอันบอกนะลูกมา ประธานโรงเรียนประธานเพิ่นว่า
โอ้
หลานข่อยข้างขนาดนี้ หนึ่งแปดสองครับของใคร หนึ่งแปดสองออกเอียงตั้งผลเอียงเขาเมื่อกูห้องเฮียงข้างในแต่ภาคคิดใส่มือนะ บ่ได้จี ได้บุญประเจียบ
มานบ่คุณแม่ทางนี้ <laughs> เอาไม้ไผ่คือเป็นคือจังไม้
ครับ
<laughs> ท่านในแห่งนี่ล่ะ ว่าหนักปานนังบ่
เท่าไหร่ก่อน สี่โลหก
โอ้ซีโร่หก
สี่โลหกแม่นบ่ อ่าสี่โลหกของป้าเทียบบาทนี่เอาละบาทนี่
ปลาหยังล่ะซีโร่หกกันเด้อ
อ่า หมูแรงลุกถึงจะต้องได้จัดหนักแต่ในนั้นบาทนี่ อ่าอีเมียเท่า ของไงบ่เจ้า ไง
ซีโร่หก
อย่าแต่ว่าหีไงเด้อเอาป่าไงเด้อมือนี่ อ่า
เอายกคือซีโร่หก
รางวัลหีไงบ่ได้ประกาศเด้อแม่เด้อเอาจะปารวัตป่าไง ไงพี่ อ่าป่าเจียบครับสี่โลหกนะครับเนาะป้าหุน
ปลาขี้เดือด
จบข่าว เอ่อ แต่พอแพ้มาสั่ง จบแล้วเจ้าบาดป้าหุนเลย
สัว
อีกประเด็นด้วยนะครับที่จับรางวัลนะครับเนาะ
ใส่เราคือมันเงา
แต่ว่าช่วงนี้เอาไปก่อนครับหนึ่งแปดสองนะครับเนาะที่หลาดแก้วเดินทางมาจากอำเภอนามนเมนบาละชื่ออย่างก่อนอำเภออย่างก่อน
<laughs> ปลาหยังซีโร่ซีโร่หกสู่ได้วะ โอ้ปลาดุกใหญ่
พี่เจ้า
เอาไปสร้างมงดูว่ามันเกิน
ผู้ชีนาราย โอ้ยยังลูกลองกันนะครับอีพ่อสวยครับ
เอาไปสร้างบ่
อีพ่อสวยครับอีแม่สาย
เอาไปสร้างได้เป็นยังตัวยังไงน่ะ
เข่งมาใส่แม่
ที่สร้างตัวใหญ่ๆนี่ล่ะ
หลานคอยว่าลองทำบัตรนะ
เอาปลาดุกมาตั้งไปสร้างเบิ้งกันล่ะแต่ว่าได้เคยจักโล
ป๊าด
แต่เขาจะได้ไปกวนสี่โลหรอ
โอ้ยสิบ่เกินอยู่บ่
เกิน
เนาะ
สิบกิโลบ่ยาย
บ่บ่ถึง
หกนี่แหละบ่หกเจ็ดโลนี่นะ
ไปยายขึ้นรถไปสั่ง
มาบอกซื้อกันจะพาไป
เออเดี๋ยวจะเอาไปสร้างให้เล่านี่
ได้รางวัลบ่ยายนี่
บัตรแจกก่อนมีรางวัลให้
ที่หนึ่งได้ห้าร้อยพุ่นเด้อ
โอ้
ได้ค่าบัตรขึ้นเนาะ
สั่งเลยบ่ตัว
ยกฟรี
ของไม่ยนางแล้วฝากไอ้กอกไว้แล้วองค์เราใส่บ่ได้
ที่ไปใส่
ความหมายน่ะ
โอ้ปลาดุกนี่เดี๋ยวตัวหนึ่งได้สองตัวเลยตัวนี้
เออดีใจ
ตอนนี้ของก๊อบเลยนี่
บ่
อ่า
อ๋อ
เริ่มไปถึงอันเด้อ เอาบางอันเอียงก่อนบางไฟเอียงก่อนสอง
โอ้ยเกินอยู่ดอกเกินดอกเสือรถ
เกินอยู่หรอก
พี่เอามาพี่เด้อ
อืม
มันสีแรกขนาดลงซาละยายเอาขึ้นมาสูงกว่านี้บ่ได้บ่
เอามาพี่ก่อนที่มอบให้พี่น้องป้องไปซื่อๆนี่จะเท่มันสิเป็นอย่าง
ขอยกระแห้งบ่ได้ใส่หมอของฮ้อนเนี่ยบัดนี้
เออบักปางติ สีบางๆกับเสียคนถือมามันคือกันกันไงแต่
ปลาตัวนี้แม่
โอ้ย
มันเข้าสะดุ้งบ่นี่คืออยู่ได้เหรอ
แม่นเขาสะดุ้ง
คือเอาได้อยู่ได้วะ
เอานี่เอาใส่ถุง
เออเอาไปพุ่น เอาไปล้างไว้พุ่นไง
ปลาตัวนี้แม่พี่น้อง
มันสิมีรางวัลให้พี่น้องปองไปอยู่
ปลา โอ้ย
อยู่เตรียมเตรียมพี่น้องปองไป
ค่อยว่า ว่ามันสิเจ็ดพุ่นบ่หกเจ็ดโลพุ่นนี่ ปลาดุกยังปลาดุกรัสเซียติปลาดุกยัง
ใช่ไหม ลูกผู้ใดล่ะ
ปลารุ่นนี้แม่
กราบขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องเดินทางมาจาก
สร้างเอาอยู่เนาะบ่แล้วก็ได้
มุกดาหารนะครับน้อง
ถึงบ่ยาย
สกลนครนครพนมนะครับหลายผู้
เจ็ดประมาณเจ็ดนี่แหละค่อยว่า
เอาไปสร้างมันสิเบิดเวลาก่อน
หลายคนพี่น้องครับ
หนูขับซาเล้งบ่เป็น
ไป เอาได้ได้อยู่ดอกนั้นที่หนึ่งอยู่ดอกเตี้ย
ฝาก ที่พ่อแม่ใหญ่ใต้พีนะครับสุขุสุคนนะครับน้องนุ่งและน้องบดุงสุขุสุคนนะครับ
สุดยอดเลยปลาดุกตัวนี้
บางเทื่อบางที่นะครับน้องสมหวังมันก็มีธรรมดาพี่น้องครับผิดหวังเป็นคู่กันไปนะครับฉะนั้นฝากตอนพี่น้องที่รักกันพี่น้องนะครับน้องถ้าเบิ่งแย้งลงกันพี่น้องจ้า
โอ้ยมันเกิดดีนมันเกิดหยังอ่ะเนาะมันโตใหญ่หนึ่ง
น้องสลาจะอยู่คนเดียวบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาพี่น้องปอกไปเทแน่นอนนะครับน้องสลานางถ่ายจะนี่ละ
เอาหยังอ่ะคือว่าเอาแน่นปลาหยังอ่ะ
นางดำปือปือชีผูอ่างลางรวมไปถึงนะครับหมอลำเสียงนี่แหละอีพ่อสร้างมาพี่
ของเจ้าจักเส้นจักศอกไม่ไม่ใหญ่เถอะ
โอ้ยมันบ่ใหญ่คือของเขาเจ้า
มาบอกไหม
โอ้นั่นดิ
อ่ามาพี่
ใครอยู่มีแนวยืนอยู่เนาะ
แม่ยังแม่ บัวลูกว่าดูอะไรลูกก็ข้อแห่งคือกัน อ่าให้เราว่าได้จานะครับเนาะรวมไปถึงมืออื่นครับ
ของเจ้ามันจักเส้นจักศอก
ที่ใส่หลัง อันใบปลิว
สี่เส้นแปด
เตี้ยลูกไปเอาใบปลิวไหมก่อนนะ
ศอกกว่า
มันแปลกอยู่บ่
แปดศอกกว่า
เอามานี่
คอยว่ามันสีบศอกไป
น้องใหม่ ไหม
จักแล้วสร้างแปดศอกใหญ่
เอาใบปลิวมา ลูกเร็ว
บ่มันต้องเก้าไปสั่นหรือสิสิบไปฝุ่นคอยว่ามันบ่แม่นแปด
มานี่ลูกมา อ่ามืออื่นนะครับเนาะเอา
โอ้เขาเรื่อยๆจัง
เป็นแปดศอกใหญ่แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้ซ้ำใดล่ะ
ฝากตอนพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่อีกใบหนึ่งเดียวบัด จะบัน
โอ้สั่งมาแม่นบ่
จะเอาไม้ข่อยสองใบขึ้น
สั่งเอาแล้วเขาเจ้าเฮ็ด
แม่มึง
อืม
คือเสียอยู่ เหลืออยู่ใบเดียวบัด
ทางพุ่นบ่ค่อยเข้าเด้
ฝากตอนพี่ตอนน้องครับมืออื่นไปทั้งพี่นะพี่น้องเด้อ
พุ่นไหมพุ่น
ตั้งนั้น
นะครับ
เออ
บ้านคอนสักตำบลหนองแซง
บ่สู่ทางนี้เด้
ปานบ่หลาย
อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับสำหรับวันที่ยี่สิบหกนะพี่น้องเนาะเนื้อที่สิบหกไร่พี่น้องครับปลาสอง
บ่คือปีกายปีกายจังไดก็คือบ่ได้บ่
เจ้าอยู่ถือกหม่องอยู่ดอกทางพุ่นนี่โอ้ยเขาเจ้าบ่ได้เลย
ปีนะครับ ระดับน้ำมันอยู่สามเมตรนะพี่น้องเด้อพี่น้องสะดุ้งเฮ้าหู้ด้วยกันดีว่าจะใส่จักศอกพี่น้องครับ
ได้ก็บ่คุ้มห้าร้อยคือเก่า
แม่นบ่
อัตราค่าแพงครับห้าร้อยบาทสะดุ้งโต๊ะห้าร้อยบาทครับแบ่งส่วนกันไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพี่ตลองที่รักกันสุขุสุขคนพี่น้องครับติดต่อสอบถามครับเอาเบอร์เดี๋ยวกินแขนนี่ละพี่น้องครับมันจะค่อยไปไหล
กลางยังบ่ได้ปี
กลางก็บ่ค่อยได้บ่
นะพี่น้องเนาะ
ปลาบ่หลาย
ไปหาเสี้ยนหม่ำของเรา
กู้ล่ะผู้หนึง
นะครับเนาะ ศูนย์เก้าสามสาม
แหเขาเจ้าได้มาบ่แห
แฮะ
แหได้บ่
จักเด้อ
สามหกแปด
บ่ได้อยู่บ่
แปดศูนย์หนึ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้อติดต่อไปหาอ่าเสียหม่ำเล่าดูนะครับเนาะฝากตอนพี่ตอนน้องสำหรับมืออื่นพี่น้องครับ
ทางคุณบ่ค่อยได้เลยยังวะ
บ้านณหนองบ้านขอนสักครับตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับฝากตอนที่ตอนน้องที่รักกันสุภสุค้นนะครับเบิ่งแย้งกันไป
โอ เรียนน้ำฟังติหือเนาะ
นะครับเนาะมืออื่นไปด้วยพี่น้องเด้อไปหาเซียนหม่ำของเรารับรองปลานะครับ
เรียนน้ำฟังเนี่ยเลยว่ะครับ แม่ก็สะดุ้งอีกวะ
บ่มีพลาดกันแท้แน่นอนเซียนหม่ำจัดปูจัดปลารวมไปถึงเซียนหนุ่ยนะครับจัดปูจัดปลานะครับอ่าบ่พลาดสักเทียไม่อย่างเงี้ยพอ
ว้าสองเที่ยวแล้วบ่เข้า
โอ้ขึ้นเขาจะมาซื้อปลาพะนะท่านใดอยากได้ปูได้ปลานั่นน้ำอันย้ำเนี่ยใช่ถวยกันมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ห่วยปีหน้าเป็นตะมาบ่ซั่นว่าซั่น
วันนี้มีปูปลาน้ำมาไว้ขาขายให้พี่น้องปลายแล้วนะครับ
เนาะ
ตอนที่ตอนน้อง
ห้าร้อยบ่คุ้มแล้วข้อยว่า
บ้านอาจารย์ก็ดีบ้านใกล้ชิดติดกันก็ดีเอาย้ำเนี่ยใส่ถวยมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ปลาน้ำมีไว้ขาขายให้พี่น้องปลายกันเรียบร้อยแล้วนะครับอีกไปหนึ่งไปทั้งไหนเนาะครับ
เนาะ บ่คุ้มเนาะ เออ
อ้าวคุณพ่อว่าผ่านเนี่ยน้ำหาไปปูกัน
อ๋อวางหันน้องไม่จับไปแล้วรางวัลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อีกจักน้อยก็สิจับอีกดอกเออมีหารางวัลเด้อ เหลือสี่รางวัลน้องไม่เขาจะจับอีกอยู่ทีละจับมาอีกดูละ จับรางวัลมาอีกดูลูก จับรางวัลมาให้พี่น้องเขา รางวัลละสองร้อยบาท เหลืออีกสี่รางวัลเด้อพี่น้องเด้อ เอามาหนึ่งอันลูกเอามาหนึ่งอัน
โอ้ยข้อยว่ามันหกโลหรือห้าโลสามมันนะ ห้าโลสามขีด ห้าสามห้าสาม
เอา หมายเลขสี่สิบห้าเด้อ มีบอสี่
สี่สิบห้าเจ้าหมายเลขใดอยู่หัวจ้ะ ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องยางเลาะ เขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ปานใดเด้ แต่ว่าก็ไปพ้ออัน เขาเจ้าได้ปลาดุกเนาะปลาดุกรัสเซีย สั่งได้ ห้าโลสามปลาดุกรัสเซียตอนนั้น ก็ได้ได้ได้บัตรอันตัวได้ที่หนึ่งอันตัว
แหบ่
บ่สะดุ้ง เพิ่นเอาไปสั่งได้ห้าโลสามก็ขึ้นที่หนึ่งเลยบัดนี้เอาเงินห้าร้อย <laughs> ปลาน้ำหนักหลายพี่น้องพอดีย่างไปพ้อเพิ่นพอดี โอเคครับ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะปลาเริ่มแผ่วแล้วพี่น้องก็เลยพาพี่น้องย่างเลาะครับสำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบาย แต่ว่าก็ยกต่ออยู่แล้วพี่น้อง ยกพอได้เติมค่าบัตรคืน
ผู้สาวงามมามอบให้เจ้าอยู่ แต่ว่าเราว่าเมียได้ล่ะเราผู้งามไปหลายก็ได้